ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มีการศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับสาขาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา รวมทั้งมีการเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านทักษะวิชาชีพ ศาสตร์ความเป็นครู เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และนำไปใช้ในการปฏิบัติการสอน ทางด้านสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งด้านอุปกรณ์ ด้านสารสนเทศ และเทคโนโลยีให้กับนักศึกษา เน้นให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติเอง เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดองค์ความรู้อย่างแท้จริง และเปิดโอกาสให้นักศึกษามีความกล้าแสดงออก และทำกิจกรรมอย่างมีความสุข
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัว วิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ ขอให้น้องๆนะครับตั้งใจเรียนนะครับ และก็ รู้จักการทำกิจกรรมร่วมควบคู่ไปกับการเรียนนะครับ จะทำให้น้องๆมีประสบการณ์ที่ เยอะมากยิ่งขึ้น และก็สามารถนำไปใช้ในการ ไปลงโรงเรียน หรือจบไปแล้วสามารถนำไปใช้ในการ จัดการเรียนการสอนนะครับ และก็ ส่วนเรื่องเนื้อหาการเรียนนะครับ ก็อยากให้น้องๆเตรียมความพร้อมมาให้เยอะๆนะครับ นอกจาก เราจะต้องมานำมาศึกษาความรู้ใหม่แล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องใช้ความรู้เดิมประกอบควบคู่ไปด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัววิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
มาเป็นครอบครัววิทยาศาสตร์ทั่วไปด้วยกันนะคะ